ส้มซ่าพันหนามยาว ตำเจ็บ เก็บยาก
ตัดนั่นก็ได้สักคู่
จัดการเลยครับ จะได้เก็บง่ายๆเพื่อนนี่ <laughs> จะได้ลดสโลแกนตำเจ็บเก็บยากครับ ตัดหนามออกเลยอุ้ยทิ่มครับ เฮ้ยทิ่มตกใส่ตาเรา ตัดหนามส้มซ่ากันครับ นี่ เวลาเก็บจะได้ไม่ถูกทิ่มถูกตำครับ เอาสนามยาวหายเลย ส้มซ่าพันนี้เพื่อนๆบ้านเพื่อนๆหนามยาวขนาดนี้ไหมครับ นี่ครับยาวกันเป็นคืบเลยทีเดียว ยาวเกินครับ อ้าว เรียบร้อยครับอย่างนี้ต้องตัดหนามครับ สวัสดีครับ